สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้ผมมีมีดปารังด้ามบ้องนะครับ แล้วก็ มีดซุยควาญช้างด้ามบ้องเล็กนะครับ ทั้งสองนะครับ ขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบนะครับ เป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ ยังราคาเดิมกันอยู่นะครับ ที่เอามาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับ ราคาเดิมนะครับปารังก็600 บาทนะครับ มีดซุยควาญช้างก็600 บาทนะครับ ใช้งานคนละประเภทคนละอย่างกันนะครับ แต่ถ้าพูดถึงความหลากหลายนะครับ ตัวนี้ก็จะหลากหลายหน่อยนะครับ แต่ถ้าพูดถึงการใช้กำลังและงานหนักหน่วงก็ต้องมีดปาลังนะครับ เนี่ยลักษณะของมีดปาลังเนี่ยคล้ายๆมีดอิโต้ ดูหัวคล้ายๆอิโต้แต่ทำหลังแอ่นท้องคมหย่อนหักตรงคอด้ามนะครับ เพื่อให้ส่วนเนี้ยเวลาเราฟันไม้นะครับ เห็นไหมครับ ส่วนนี้มันจะรับกับหน้าไม้ดีนะครับ กินหน้าไม้นะครับ นี่ออกแบบมาสำหรับฟันไม้โดยตรงนะครับ ตัว ใบมีดกับตัวด้ามเป็นเหล็กชิ้นเดียวกันนะครับ ไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ ความยาวโดยประมาณนะครับ ของใบมีดอยู่ที่ 11.3 นิ้วนะครับ ใบกว้างอยู่ที่ 2.4 นิ้วนะครับ สันอยู่ที่ 6 มิลนะครับ น้ำหนักกำลังดีนะครับ หนักมือนิดๆนะครับ นี่600 บาทนะครับ พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ขนาดจะเท่ากันนะครับ 11 นิ้วจุด 2.3 โดยประมาณนี่แหละครับ แล้วมาดู มีดซุยควาญช้างนะครับ ขนาดก็จะเท่ากันไล่เลี่ยกันแตกต่างกันไปนิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาดูใบนี้ครับ ใบมีดยาวที่ 11.2 นิ้วนะครับ ใบกว้างอยู่ที่ 1.5 ครับ สันอยู่ที่ 6 มิลครับ เป็นงานตีไล่ปลายนะครับ ฟันไม้ใหญ่ได้นะครับ แต่ก็จะใช้น้ำหนักของคนเนี่ยน้ำหนักแขนเยอะหน่อยนะครับ ตัวมีดนะเอาอยู่นะครับ สบายมาก แต่น้ำหนักของแขนคนเนี่ย จะเอาไม่ค่อยอยู่ เพราะมีดมันค่อนข้างจะเบานะครับ ถามว่าฟันไม้เนื้อแข็งไม้ใหญ่ได้ไหมได้สบายครับนี่ครับ แล้วมาใช้งานได้หลากหลายปลายแหลมนะครับคำว่ามีดปลายแหลมนี่ก็ ใช้งานเก็บรายละเอียดได้หลาย ๆ อย่าง แม้กระทั่ง เซาะไม้ไผ่นะครับ ที่ทำเป็นรูนะครับทำแคร่ทำ พวกเครื่องจักสานเนี่ยครับได้หมดครับ เปิดคมหวานๆอีกสักนิดนึงนะครับทำงานเหลางานอะไรได้สบายนะครับ นี่ก็ราคา 600 บาทนะครับ พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกเล่ม เล่มนี้ ใบยาวอยู่ที่ 11.2 เท่ากันนะครับ ใบกว้าง 1.5 นะครับ สันอยู่ที่ 6 มิลครับ เท่ากันนะครับ ก็ลองดูนะครับ ชอบแบบไหนก็ทักทายมาได้นะครับ เล่มละ 600 บาทเก็บเงินปลายทางครับ สวัสดีครับ